สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เรียนผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ วันนี้เราได้ทำการศึกษาเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โดยใช้หลักของเกเกอร์โยฮันเมนเดล เกเกอร์โยฮันเมนเดลนะคะ เป็นนักบวชในศาสนาคริสต์ซึ่งเขาสนใจเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต โดยเริ่มทำการทดลองศึกษาลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา เหตุผลที่เลือกนะคะ เนื่องจากว่าถั่วลันเตาปลูกง่าย อายุสั้น ใช้เวลาไม่นานก็ออกดอก อีกทั้งยังสามารถผสมพันธุ์ภายใต้ต้นของตัวเองตามธรรมชาติ จึงเป็นข้อดีที่ทำให้ควบคุมการทดลองได้ง่าย และเป็นพืชที่มีพันธุกรรมแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งเขาได้ใช้สวนบริเวณหลังโบสถ์นะคะ ในการศึกษา ซึ่งต่อมาเมนเดลก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ค่ะ ต่อไปเรามาดูการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โดยอาศัยกฎของเมนเดลกันนะคะ ซึ่งจะเริ่มจากถั่วต้นสูงกับถั่วต้นเตี้ยมาผสมกัน ซึ่งรุ่นพ่อแม่ถั่วต้นสูงจะให้เป็นยีนเด่นนะคะ ครูจึงใช้อักษรแทนโดยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่ก็คือ T ใหญ่กับ T ใหญ่ ส่วนยีนด้อยนะคะก็คือถั่วต้นเตี้ย ครูให้แทนอักษรเป็นพิมพ์เล็กทั้งคู่ก็คือ T เล็ก T เล็ก ทำให้ได้เซลล์สืบพันธุ์เป็น T ใหญ่ T ใหญ่กับ T เล็ก T เล็ก จากนั้นก็จะเกิดการเข้าคู่ของยีนนะคะ โดยยีนตัวแรกของยีนเด่นก็คือถั่วต้นสูงก็จะไปจับคู่กับยีนตัวแรกของยีนด้อยก็คือถั่วต้นเตี้ยทำให้ได้จีโนไทป์ตัวที่ 1 เป็น T ใหญ่ T เล็ก จากนั้น T ตัวแรกของถั่วต้นสูงก็จะไปจับกับ T ตัวที่ 2 ของถั่วต้นเตี้ย ซึ่งทำให้ได้จีโนไทป์ตัวที่ 2 เป็น T ใหญ่และ T เล็ก จากนั้น T ตัวที่ 2 ของยีนเด่นก็คือถั่วต้นสูงจะไปจับกับ T ตัวที่ 1 ของต้นเตี้ยก็จะได้เป็น T ใหญ่ T เล็ก และ T ตัวที่ 2 ของต้นสูงที่เป็นยีนเด่นก็จะไปจับกับ T ตัวที่ 2 ของต้นเตี้ยที่เป็นยีนด้อย จะทำให้ได้จีโนไทป์เป็น T ใหญ่และ T เล็ก ส่งผลทำให้จีโนไทป์รุ่นแรก F1 นะคะ คือจะมีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่และ T เล็ก ทำให้ได้ฟีโนไทป์หรือลักษณะที่ถ่ายทอดออกมาในรุ่นที่ 1 นะคะ จะได้ต้นสูงทุกต้นค่ะ จากนั้นเรานำจีโนไทป์หรือยีนรุ่นลูกรุ่นแรกหรือ F1 นะคะ มาผสมกันโดยเอาเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ซึ่งมีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่กับ T เล็ก มาผสมพันธุ์กัน โดยตัว T ตัวแรกของยีนตัวแรกของเพศผู้นะคะ ก็คือ T ใหญ่จะไปผสมกับยีนตัวแรกของเพศเมียก็คือ T ใหญ่ทั้งคู่ทำให้ได้จีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ จากนั้น ยีนตัวแรกของเพศผู้นะคะ จะไปผสมพันธุ์หรือจับเข้าคู่กับยีนตัวที่ 2 ของเพศเมียทำให้ได้จีโนไทป์เป็น T ใหญ่และ T เล็ก ตามด้วยยีนของเพศผู้ตัวที่2นะคะ จะไปจับกับยีนเพศเมียตัวที่ 1ทำให้ได้จีโนไทป์เป็น T ใหญ่และ T เล็ก และตัวสุดท้ายยีนของเพศผู้ตัวที่ 2 จะไปจับกับยีนเพศเมียหรือเข้าคู่กับยีนเพศเมียตัวที่ 2ทำให้ได้จีโนไทป์เป็น T เล็ก T เล็ก ส่งผลทำให้จีโนไทป์ลูกรุ่นลูกที่ 2 นะคะ หรือ F2 ได้เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T เล็ก และ T เล็ก T เล็ก โดยมีอัตราส่วนของจีโนไทป์เป็น 1 ต่อ 2 ต่อ 1 ส่งผลทำให้ฟีโนไทป์รุ่นลูกลูกรุ่นที่ 2 นะคะ จะทำให้ได้ต้นสูงทั้งหมด 3 ต้น และต้นเตี้ย 1 ต้น เขียนเป็นอัตราส่วนต้นสูงต่อต้นเตี้ยได้เท่ากับ 3 ต่อ 1 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โดยอาศัยกฎของเมนเดลนะคะ ซึ่งคลิปหน้านะคะ ครูจะอธิบายการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โดยพิจารณา 2 ลักษณะ โดยใช้กฎของเมนเดลเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมสำหรับวันนี้ครูขอฝากความรู้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ